ขาวเลย
คนละเรื่องเมื่อกี้โหขยักขยงเลย
ต้องล้างทุก6 เดือนหรือว่า1 ปีอะค่ะ
6 เดือนใช่ไหมครับ
ค่ะ6 เดือนหรือว่า1 ปี ล้างครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เหมือนแอร์บ้านนะคะ
6 เดือนก็ได้ไม่ไม่ใช่ไหม
ค่ะถ้าเราใช่เพราะว่ามันอยู่กับที่เราสูดดมอากาศตรงนั้นอะ
อืม
ถ้าเราล้างก็คือหมั่นดูแลรถเราก็คืออากาศที่เราได้ก็คือจะเป็นบริสุทธิ์อะค่ะ
บริสุทธิ์
ใช่เวลาเราสูดดมอย่างเงี้ย
สะอาด เออ
เราก็จะได้อากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ
โอ้โหขาวจั๊วเลย เมื่อกี้ดูไม่เห็นเลยว่าซี่ๆนี่
โอ้เมื่อกี้คือเมือกแบบ
<laughs> มองไม่เห็นเลย
เยอะมากเลย
อืม โอ้น้ำยานี่มันใช้ได้เลยนะเนี่ย
เป็นน้ำยาลอกคราบอะค่ะ น้ำยาของเราก็คือจะไม่แรง
ครับ
ถ้าน้ำยาแรงนะบางคนก็คือฉีดไปปุ๊บนี่ต้องรีบล้างด้วยน้ำสะอาดเลย
โอ้
อันนี้คือเฮียบอกว่าพอฉีดน้ำยาลอกคราบไปปุ๊บเราไปเดินตลาดแล้วกลับมาล้างก็ได้ไม่มีผลอะไรต่อตู้เลยอะค่ะค่ะ
อืม โอ้โห
อันนี้คือโล่ง
โอ้โห คนละเรื่องเลย
<laughs> ค่ะ
แอร์พืชมา เดี๋ยวออกจากนี่ไปต้องแวะซื้อเสื้อหนาวเลย <laughs> ซื้อเสื้อหนาวเลย
<laughs> อ่า จะเย็นขึ้นค่ะ
เย็นเลย
จะเย็นขึ้น แล้วกลิ่นที่เราได้ก็คือมันจะเป็นเหมือนกลิ่นใหม่อ่ะ
อ่า อาบสิ่งสะอาด
ค่ะค่ะกลิ่นสะอาดอะค่ะ บางทีลูกค้าบางคนเงี้ยกลิ่นเขาเคยชินกับกลิ่นอย่างเงี้ยพอเขามาล้างตู้แอร์เฮียทำไมกลิ่นมันแปลกๆมันแบบอ๋อก็คือเฮียก็เลยอธิบายว่าครับมันคือกลิ่นตู้ใหม่ <laughs> เหมือนเรายังไม่ชินกับกลิ่นนะคะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
อันนี้คือน้ำมันแค่ขังถึงเฮียถึงบอกว่าต้องมีทะลวงท่ออะค่ะใช่ไม่งั้นมันออกไปไม่ได้เพราะขยะที่ว่ามันหลุดจากตู้ไปอะค่ะมันไปอุดตรงนั้นนะคะถ้าเป็นแบบว่าคนแบบหมั่นล้างทุก6
เอาหลวงท่อ มัน มันไปอุด
เดือนถึง1 ปีตรงนี้ก็จะไม่มี
อืม
ก็คือน้ำจะไหลปื๊ดของมันไปเองได้เลยอะค่ะ อันนี้ต้องทะลวงท่อ
อืม เห็นกัน
เลย
อืม ขาว
ขาวเลยอะ <laughs> นี่คือเสร็จแล้วค่ะค่ะ